สวัสดีครับบ่าวตีคนเดิมมาแล้วครับ วันนี้ก็ เอ่อ เป็นวันที่ พิเศษหน่อยครับวันนี้เอา เอารถมอเตอร์ไซค์มาเข้าศูนย์เช็คนะครับเพื่อนๆ ก็ Versys หกร้อยห้าสิบนะครับ มาเช็คว่า จะทำทริปไปต่างจังหวัดนะครับ วันนี้เลยเข้าศูนย์นี่ข้างหลังมีรถมอเตอร์ไซค์เต็มเลยครับเพื่อนๆก็มาเช็คระยะไม่ใช่ว่ามาเช็คระยะตามนั้นมาเช็คว่าจะไปวิ่งทริปแต่วันนี้จะออก ทางไกลนะครับ ต้องมาเช็คหน่อย อ่าเขาเรียกอะไรครับ เดี๋ยวไปดูว่าทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ
ชื่ออดิศักดิ์นะคะ
ครับ ครับ
โอเคจ้า
รถคันเดิมยัง
วันนี้ค่าใช้จ่ายหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ
เอ่อพันห้าร้อยนะครับ
อ่าแล้วก็ เช็คทั่วไป อันนี้รถพร้อมออกต่างจังหวัดนะคะ มีแค่ตัวน้ำหล่อเย็นที่ว่าเติมมามันมันเกินนะคะพี่ แล้วน้ำมันจะดันออกน้องเดนออกให้แล้ว
เติม อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเช็คได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จ้ะ
นี่ก็มาเช็ครถ จะ ออกทริปเลยครับ จะไป กรุงเทพนครศรีธรรมราช ค่าใช้จ่ายก็ไม่มีอะไรเป็นน้ำมันเครื่องพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวไปดูรถกันนะครับจ่ายตังค์ก่อน โอเคครับเอ่อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปรับรถกันนะครับเพื่อนๆอยู่ศูนย์ Kawasaki นะครับ นี่รถ เพียบบิ๊กไบค์ทั้งนั้นเลยฮะเห็นไหมศูนย์กาวานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูรับรถกันนะครับ เดี๋ยวไปดูรถกันก็เอามาจอดไปแล้ว นี่ครับรถเดี๋ยวมา Review รถกันสักหน่อย ตัวนี้ Kawasaki Versys หกร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเมื่อกี้ไป นี่ไปล้างโซ่ นะครับ โซ่นี่ไปล้างใหม่ ใส่หล่อลื่นใหม่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรครับค่อยดูรอบๆ เรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆดู ล้างโซ่หมดแล้วครับ นี่ ดูชัดๆนะครับ ที่ศูนย์ Kawasaki นะครับเพื่อนๆรับรถแล้วฮะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ล้างโซ่ เปลี่ยนไส้กรองนะครับก็มีค่าแรง อยู่ประมาณพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆนะศูนย์ Kawasaki อยู่วัทยพลนะ นี่ครับเดี๋ยวคืนนี้ออกทริป ต่างจังหวัดนครศรีกรุงเทพนครศรีธรรมราชนะครับเดี๋ยวขับรถกันแต่คืนนี้มาทำคลิปกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เอารถเข้าศูนย์ ก็ทำแค่นี้ก่อนนะครับ Versys หกร้อยห้าสิบครับตัวนี้นะฮะ บ๊ายบายครับคนไหนติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ